สวัสดีค่ะ วันนี้ครูณัฐนะคะจะมาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามจากหนึ่งคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้เขาถามครูณัฐมาว่า เวลาที่เราจะขับหรือว่าเวลาที่เราจะจอดรถนะคะ ระหว่างเปลี่ยนเกียร์ กับดึงเบรกมือ เราต้องทำสิ่งไหนก่อน ในคลิปนี้นะคะ การถ่ายทำครูณัฐก็จะเน้นโฟกัสไปที่ลักษณะ ของการใช้งานเกียร์เป็นหลักนะคะ และเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงต้องทำสิ่งนั้นก่อน เพราะอะไร มีเหตุผลไหม หรือว่าเป็นแค่หลักความปลอดภัย หรือว่ามันส่งผลอะไรต่อเรื่องเกียร์เราหรือเปล่า ในคลิปก็จะเน้นถ่ายทำไปที่เกียร์เป็นหลักนะคะ ถ้ามือใหม่คนไหนนะ ยังมีความข้องใจหรือว่าสงสัยในเรื่องนี้อยู่ว่าก่อนจะขับต้องเปลี่ยนเกียร์ก่อน หรือเอาเบรกมือลงก่อน ก่อนจะจอดเนี่ย เราควรจะเอาเบรกมือขึ้นก่อน หรือเปลี่ยนเกียร์ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะคะ เดี๋ยวไปดูคำตอบในคลิปกันเลย ขั้นตอนการจอดรถก่อนนะ เดี๋ยวเริ่มจากการจอดรถก่อนนะคะ มันจะมีสองวิธีการสองขั้นตอนนะ ก็คือจอดรถลำดับขั้นตอนจะต้องเป็นยังไง กับการที่เราจะขับรถขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนของการจอดรถพยายามเรียงลำดับตามนี้นะคะ ให้ครูณัฐแนะนำเลยนะ มันจะเป็นหลักความปลอดภัยนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะจอดรถทุกครั้ง หนึ่งก็คือให้เราเหยียบเบรกนะคะ กดเบรกให้จมอย่างนี้เลยนะ เวลาจะจอดหรือเวลาจะหยุดรถนะคะ ต่อมา สองก็คือให้เราดึงเบรกมือขึ้นนะคะ หนึ่งเหยียบเบรกไปแล้วนะ สองให้เราดึงเบรกมือขึ้น แบบนี้นะคะ เมื่อดึงเบรกมือขึ้นแล้ว ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ อ่า เราผ่านไปแล้วก็คือหนึ่งเหยียบเบรกเท้าให้สนิท เหยียบเบรกเท้าให้จมนะคะ สองขึ้นเบรกมือหรือว่าดึงเบรกมือขึ้น สาม เปลี่ยนเกียร์นะคะ จากตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยค่ะ เพราะเราเพิ่งขับรถมาถูกไหม อ่า เปลี่ยนไปที่เกียร์ P เลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่อยดับเครื่องยนต์ เหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องจอดรถด้วยวิธีการนี้ เหตุผลที่เราต้องดึงเบรกมือขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ P นะคะ เหตุผลก็คือจะเป็นการล็อกรถเราไว้นะคะ ไม่ให้รถเคลื่อนที่ไปไหน กรณีที่เราจอดในพื้นลาดเอียงหรือว่าทางลาดชันอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้รถไหล แต่เมื่อเราดึงเบรกมือขึ้นไว้ให้ตึงแบบนี้ค่ะ จะเป็นการล็อกรถอยู่กับที่ไม่ให้มันไหล ดังนั้นถ้าเราเข้าเกียร์ P ก่อนที่จะดึงเบรกมือ ในกรณีที่รถอยู่บนพื้นที่มีความลาดเอียง รถเกิดไหลขึ้นมา ก็อาจจะส่งผลให้ตัวกระเดื่องอะค่ะ กับเฟืองท้ายอะมันขบกัน ซึ่งจะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้สึกหรอและมีอายุการใช้งานที่มันสั้นลงนะคะ หลักๆที่เราจะต้องจอดรถด้วยขั้นตอนที่ครูณัฐแนะนำไปก็คือเหยียบเบรกเท้าก่อน หลังจากนั้นมาดึงเบรกมือ แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ P ก็คือเป็นการถนอมเกียร์ถนอมชุดเฟืองเกียร์ของเราเนี่ยค่ะ เป็นการถนอมเกียร์นะ ให้มีอายุการใช้งานที่ยืดยาวขึ้นนั่นเอง ต่อมาเรามาขั้นตอนที่เราจะเริ่มขับรถกันว่าเราจะต้องทำยังไง ลำดับขั้นตอนจะแตกต่างกันเลยกับการที่เราจะหยุดรถหรือจอดรถนะคะ วิธีการก็คือหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มขับรถนะ ดูที่เกียร์ค่ะ ให้เราเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ P ใช่ไหม เราต้องการไปข้างหน้าก็เท้าเหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรกแบบนี้นะ อ่า เท้าเหยียบเบรกไว้ หลังจากนั้นเปลี่ยนเกียร์ค่ะ มาที่ตำแหน่งเกียร์ D เมื่อเปลี่ยนเกียร์เสร็จนะคะ ให้เราเช็คมองที่แผงหน้าปัดค่ะ ว่าเกียร์ตำแหน่งถูกต้องไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวซูมดูนิดหนึ่ง เห็นไหม เป็นตำแหน่งเกียร์ D เมื่อเป็นเกียร์ D นะคะ เคลียร์สัญลักษณ์สีแดงที่แผงหน้าปัดทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้สีแดงที่โชว์อยู่คือไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะ แล้วประตูยังปิดไม่สนิทนะคะ แล้วก็เบรกมือยังไม่ได้เอาลงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทวนใหม่นะ เหยียบเบรกเท้านะคะ เปลี่ยนเป็นเกียร์ D หลังจากนั้นเอาเบรกมือลงค่ะ แล้วค่อยขับรถนะคะ นี่คือขั้นตอนก่อนที่เราจะเริ่มขับรถนะ ตามลำดับตามนี้เลยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อความปลอดภัยนะคะ การที่เราเหยียบเบรกแล้วเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะคะ แล้วมาเช็คแผงหน้าปัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยเอาเบรกมือลง เป็นการรีเช็คให้แน่ใจว่าเกียร์ที่เราเปลี่ยนไว้ถูกต้องนะคะ หลักความปลอดภัยที่คุณณัฐแนะนำเกี่ยวกับการหยุดรถแล้วก็การออกตัวนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สเต็ปนะคะ ในการที่เราจะหยุดรถนะคะ ตามที่ครูณัฐบอกไปเลย ก็คือให้เราเหยียบเบรกก่อน ดึงเบรกมือขึ้น เปลี่ยนเกียร์ P แล้วค่อยดับเครื่องยนต์นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรก็เหมือนต้นคลิปที่บอกไปเลย ส่วนการที่เราจะเริ่มขับรถนะคะ สเต็ปก็คือให้เราเหยียบเบรกเหมือนกันนะ ทุกครั้งที่จะเปลี่ยนเกียร์ของเกียร์ออโต้นะคะ เหยียบเบรก เปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ D เช็คแผงหน้าปัดว่าเกียร์ถูกต้องไหมนะคะ หลังจากนั้นค่อยเอาเบรกมือลง จะแตกต่างกันนะ แต่ลองฝึกทำดูค่ะ ฝึกใช้งานบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคล่องเอง ถ้าเกิดงงว่า เอ้ย สเต็ปมันยุ่งยากจังเลย จำไม่ได้ ทำไม่ได้ พยายามค่อยๆฝึกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจำได้เอง ดูคลิปนี้แล้วนะคะ รู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คุณจะได้รู้ว่าทำไปในคลิปทุกคนโอเคไหมนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปของคุณณัฐด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปถัดๆไป สวัสดีค่ะ